ปภาตะจันทคุณ
วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานพระราชทานเพลิงศพ พระครูวิมลวิริยกิจ วัดทุ่งเทิง ตำบลทุ่งเทิง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายเกรียง กัลป์ตินันท์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และนายสมคิดเชื้อคง รองเลขานายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยหน่วยงานราชการต่างๆ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น นายสมศักดิ์บุญประชม สสอำเภอน้ำยืนนายสะอาด วงรัก นายอำเภอเดชอุดม และศิษยานุศิษย์หลั่งไหลมาส่งหลวงพ่อเป็นครั้งสุดท้าย พระครูวิมลวิริยกิจ เป็นพระภิกษุที่มีข้อวัดปฏิบัติจริยวัตรอันงดงาม จึงได้รับความไว้วางใจให้ปกครองคณะสงฆ์ดังนี้ วันที่ สิบแปด เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้รับแต่งตั้งเป็นพระปลัดสุบรรณ ฐานานุกรม นายพระครูวิบูลย์ธรรมธาดา เจ้าคณะอำเภอเดชอุดม วันที่ สอง เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดทุ่งเทิง จนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลทุ่งเทิง พระครูวิมลวิริยกิจ ชื่อสถานะเดิมชื่อ สุบรรณแก่นลา เกิดเมื่อวันพุธที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เดือน สิบเอ็ด ปีมะแม ณ บ้านโนน ตำบลสมสะอาด อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันคือตำบลทุ่งเทิง